แพร่อาจจะเป็นจังหวัดเล็กที่ไม่มีห้างใหญ่ๆ ไร้แสงสีเสียงและความบันเทิงที่หลากหลาย แต่เชื่อไหมคะ เมืองเล็กๆ แห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่เป็นทางผ่าน ไทยเฟรนด์ทริปวันนี้เรามีภารกิจต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว ในการพาเหวยหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนของเรามาปักหมุด หยุด chic and chill กันต่อที่เมืองแป้นี้ละค่ะ
ที่บ้านนาคูหาเนี่ยนะถือว่าเป็นโอโซนที่ดีเยี่ยมติด1 ใน 7ของประเทศไทยเลย
ขอส่งโซนหน่อย
แล้วที่ภาคเหนือเนี่ยมีแหล่งโอโซนที่ดีอีกหลายแห่งเลยนะ ใช่ไหมคะพี่โป้ง
ใช่ค่ะชลีน่าแต่ว่าไม่ใช่แค่ภาคเหนือนะ จริง ๆ แล้วทุกภาคเลย ที่ไหนที่มีภูเขาที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะ ที่นั่นย่อมมีอากาศบริสุทธิ์
ผมเห็นคนแถวนี้อะ Simple Life นะ
หมู่บ้านในชนบทหลายแห่งก็เป็นแบบนี้แหละ ยิ่งที่ไหนความเจริญเข้าถึงน้อย ที่นั่นก็สงบน่าอยู่
นั้นหมู่บ้านนี้ชื่ออะไรครับ
บ้านนาคูหาค่ะ
บ้านนากูฮะ
<laughs> บ้านนาคูหา
บ้านนาคูหา ขอบคุณมากครับ
บ้านนาคูหาอยู่ในตำบลสวนเขื่อนครับ ห่างจากตัวเมืองแพร่ด้วยการขับรถมาประมาณ 40 นาที จากเมืองที่ไม่วุ่นวายพลุกพล่านอยู่แล้ว เมื่อเดินทางมาถึงที่นี่ยิ่งรู้สึกถึงความสงบ ยิ่งถ้าได้มาในช่วงฤดูฝน ก็จะได้เห็นพื้นนาเขียวขจีไกลสุดลูกหูลูกตา มีสะพานไม้ไผ่ให้เดินชมความงาม จนมาถึงวัดนาคูหา ซึ่งได้สร้างพระเจ้าตนหลวง หรือพระพุทธเมตตามงคลคีรีมุนีประชานาถบรมศาสดา พระพุทธรูปสีทองอร่าม เอาไว้กลางทุ่งนาแล้วครับ
โอ้โห
อยู่ชอบเข้าวัดเหรอ
วัดเสา
สงบ
สงบ
พี่โป้งคะ ท่านถืออะไรไว้เหรอคะ
ลูกสมอ โบราณเนี่ยเขาใช้เป็นยาค่ะ แล้วเมื่อเรามาไหว้ท่านเนี่ยนะ ท่านก็จะอวยพรแล้วก็ปกปักรักษาให้เราอ่ะแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคภัย
ผมขอไหว้อีกรอบนั้นได้ไหม
ไหว้อีกรอบเหรอ เอาเลยเอาเลย
ผมพูดเล่นครับผมพูดเล่นครับ
โธ่ มุกเยอะเราเนี่ย โอ้
โห อันนี้เขาเก็บอะไรเหรอคะ
เขาเก็บเตาเจ้า
เต้าคืออะไรครับ
เตาคือสาลายเจ้า
สาหร่ายอะไรเหรอคะ
สาหร่ายน้ำจืด
แล้วต้องไปพอที่ไหนครับ
ตามทางไปเลยเจ้า
โอ้ย
งั้นเราไปดูกันไหมคะ
ไปครับ
ไปสิอยากเห็นอยากเห็นขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก โอ้
โอ้ พี่ว่าเนี่ยต้องเป็นเตาแน่ๆเลย
โอ้ยนี่เหมือนตะไคร่น้ำเลยนะคะพี่โป้ง
เดี๋ยวลองถามพี่เขาดีกว่าอันนี้คือเตาใช่หรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วนี่คือเราปลูกเองหรือว่ามันมีตามธรรมชาติอะคะ
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ แต่เราขยายได้ค่ะ
อ๋อ
ผมอยากจะลงไปสัมผัส
มันจะเปียกนะสิพ่อคุณ
ไม่เป็นไรครับพี่เพราะผมมาเอากางเกงมาเปลี่ยน
งั้นเชิญเลยค่ะ
พี่ครับน้ำนี่มาจากไหนล่ะครับเนี่ย
มันมีตาน้ำค่ะ ออกมาจากต้นไม้ใหญ่ๆนั่นนะคะ
มีหน้าแล้วครับน้ำถึงใสๆอย่างนี้ครับแล้วอย่างนี้มีทั้งปีเลยไหมครับเนี่ย
ค่ะ มันมีทั้งปีค่ะ แต่ช่วงหน้าฝนมันจะเยอะหน่อยค่ะ
ต้องทำยังไงก่อนล่ะคะเนี่ย
เอาไม้ลงค่ะ ไม่ต้องเอาลงลึกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยหมุนมือค่ะหมุนนิด่นึงหมุนค่อยๆ
ค อยๆ เบาๆเบาๆโอ้โหพี่ผมอยู่กับพี่ได้แล้วนะเนี่ย
ด้วยความที่มันเป็นพืชที่ค่อนข้างจะเรื่องมากอยู่พอสมควรทำให้เต่าเป็นสิ่งที่ชี้วัดความสะอาดของน้ำและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้สาหร่ายน้ำจืดอย่างเต่ายังช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับพวกเราให้กับโลกอีกด้วยที่สำคัญเจ้าเต่านี่แหละที่ทำให้คนดันด้นเดินทางมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วครับ
โอ้โหคุณเวยโอ้โหเพียบเลยโอ้เก่งนะเนี่ยผมไม่ยอมแพ้พวกคุณหรอก โอ้ โห ดูผลงานว้า
โอ้ โห
ว
เตาก้อนใหญ่เลยนะคะนั่นน่ะ
ถ้าอะไรต่อครับ
กินสดๆก็ได้ค่ะ
ยังเอาไปทำอะไรอีกได้ไหมครับ
เอาไปตำ เอาไปทำข้าวเกรียบ เอาไปทำกะละแม
ตำเตานี้หน้าตาเป็นไงครับผมก็เห็นแต่ตำแตง
เดี๋ยวแวะไปที่บ้านค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ชิมค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อิ่มฟรีแล้วมีเกียรติอีกแล้วปะเดินทาง
ไปค่ะ
นี่ไงเตาล้างเสร็จแล้วชิมได้เลยเดี๋ยวไปทำอาหารให้กิน
ขอไปช่วยด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะเดี๋ยวหนูขอไปช่วยพี่เขาก่อน
เป่ายิงฉุบเนี่ยคนจีนเขาว่ายังไง
包剪锤
เป่าเฉียนฉุย
ใช่ครับ
มา เป่าเจียนฉุย
เป้า
โอ้ย ซ้อมได้ไหมซ้อม
อืมไม่ได้ครับพี่
โอ้ย
เออ จริง อร่อยไหมพี่
เฮ้ยอร่อย
จริงแล้วเหรอ
จริง
ยำเตาหรือตำเตาเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวล้านนาค่ะ จะนำสาหร่ายเตามาเคล้ากับเครื่องยำแล้วปรุงรสสำหรับคนที่ไม่เคยกินอาจจะอึ้งๆในรูปลักษณ์หน้าตา แต่รับรองค่ะว่านี่เป็นเมนูที่ชาวบ้านนาคูหากินกันอยู่ทุกวันค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือตำเต่า
โอ้แล้วอันนี้อะไรบ้างครับพี่เนี่ยครับ
เตาทอด
โอ้เตาทอด
ทอดกรอบ
อาหารตำรับพื้นบ้านให้ทั้งความอร่อยและแปลกใหม่เสมอนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดชลีนาว่ามันคือมิตรจิตมิตรใจที่ทำให้ผู้มาเยือนอิ่มใจ เป็นความสุขที่ได้ให้และสุขที่ได้รับค่ะ
อืมอร่อย
นี่มีข้าวเกรียบสาหร่ายเตามาฝาก
โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะแค่มาเยี่ยมหมู่บ้านเราก็ดีใจแล้วนี่บ้านป้าแมวเขาก็ทำกะละแมเตานะคะ
โอ้ยดีครับ
กะละเมเตา
เขากวนสดๆเลยครับ
ค่ะ
โอ้ยดีดีดีเดี๋ยวผมพาน้องๆเนี่ยไปดูการกวนกะละแมเตาก่อนงั้นลาก่อนนะครับพี่
ค่ะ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 
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ค่ะ
นะคะ
ับขอบคุณครับไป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 พวกเรารีบไปรีบไป
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ป้องเสื้อ
เสื้อใครก็ใส่อยู่
พี่ต้องคืนเสื้อก่อน แม่
ชาลีน่าเกือบจะได้แล้วเชียว